ค่างวดเอาไป หกพันแปดร้อย บาทตลอดสัญญานะครับ พี่เล่นรุ่นนี้ประหยัดเงินไปถึง สองแสน งวดเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ใครนะครับต้องการฮุนไดน้องบูมมีแค่คันเดียว อัปเดตรถเข้าใหม่ครับ วันนี้วันเดียวบูมรับรถเข้าใหม่มา สี่ คัน สี่ รุ่น สี่ ยี่ห้อ มาดูว่าวันนี้รถเข้าใหม่มีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นนะ บอกไว้ก่อนเลยว่าที่ซื้อเข้ามาเนี่ยมีอย่างละคันนะครับ ต้องไวนะ ต้องรีบนะ ต้องรีบมาจับมาจองนะ มาคันแรกรถอะไรดูกันเลย Vios ครับ หนึ่งจุดห้า ตัวมิด ปกติจะเห็นแต่สีเทา วันนี้ได้สีขาวมาคันหนึ่งครับ รถปี สองพันสิบเก้า เดิมบางนางบวช ไม่น้อยครับพี่ๆ ใครหา Vios อยู่ต้องคันนี้เลย ดูภายในตัวมิดนะ พี่ๆได้เบาะหนังนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ หน้าจอนะ กล้องหลังนะ แอร์ปรับอัตโนมัตินะ อันนี้พี่ได้ไปเลย เพราะผมไม่ได้ขายตัว Entry นะ อันนี้ผมขายตัวมิดครับอ่ามาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่สภาพแรกรับนะพี่ สภาพแรกรับสวยๆ ใหม่ๆ เดิมๆ บุมย้ำทุกคันนะครับ ซื้อรถมือสองสักคันหนึ่ง ให้ดูภายในเป็นหลัก Vios ตัวมิดปีสิบเก้าคันนี้ ใครหาอยู่ ใครอยากได้เป็นเจ้าของนะครับ ค่างวดเอาไป หกพันแปดร้อย บาทตลอดสัญญานะครับ ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่ต้องร่วม ไม่ต้องค้ำ ซื้อคนเดียว ผ่านเลย ส่งฟรีทั่วประเทศไทย อ้าว คันที่สองครับ ที่อยากจะแนะนำ ปกติร้านผมเนี่ยจะไม่ได้สต็อก เอ็ม จี มากมาย แต่พอไปดูคันนี้ปุ๊บ เฮ้ยรถเดิมว่ะ เฮ้ยรถเข้าศูนย์ตลอด มีเล่มว่ะ รถมือเดียวป้ายแดงว่ะ ก็เลยต้องซื้อมาครับ เอ็ม จี แซด เอส ครับ ปี สองพันสิบแปด มือเดียว ป้ายแดงครับ รถสีแดงเดิมบางทั้งคันเลย ใครอยากได้รถเก๋งขนาดใหญ่นะ รถอเนกประสงค์นะ ผมบอกเลยว่าถ้าไม่ติดแบรนด์นะ พี่เล่นรุ่นนี้ประหยัดเงินไปถึง สองแสน ได้อะไรบ้างพี่ดูเลย ดูเลย เอ็ม จี ไม่ต้องพูดถึงครับ ออปชั่นนี่โคตรเยอะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ หลังคาสลูปครับ กล้องหลังครับ กล้องบันทึกหน้าครับ เบาะหนังสีดำน้ำตาล ไม่มีขาด ไม่มียับ ไม่มีทรุดตัวครับ ถามว่าพี่ลองถ้าเลือกซื้อ เอ็ม จี เนี่ย ประหยัดเงินไปสองแสนลองดูว่าคุ้มไหม คุ้มไหมอ่ะดูข้างหลังครับ ข้างหลังดูครับ เบาะไม่มีขาด ไม่มียับครับ ใครนะครับ ชอบ เอ็ม จี คันนี้เลยนะ เอาราคาสุดพิเศษจากบูมไปเลยนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ โอนให้ด้วย ส่งให้ได้ทั่วประเทศ ค่างวดอยู่ที่ไม่เกิน หกพัน บาทตลอดสัญญา มาไปนะ มีหนึ่งเดียวนะ รีบได้รีบ จัดได้จัด คันต่อไปครับ พี่บูมอยากได้กระบะใช้งานสักคันหนึ่ง ผ่อนไม่แพง ผ่อนหลักพัน แต่อยากได้ที่มันทนทน ใช้งานดีๆ ช่วงล่างแน่นๆ ขับไม่ล่อน ขับดีต้องฟอร์ดดุดัน ไม่เกรงใจใครครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หกหมื่น โล รถมือเดียว เป็นตัวสปอร์ต เอ็กซ์ แอล พัด รถสีเทา เดิมทุกชิ้นเดิมทั้งคันครับอ่ะแล้วมาต่อด้วยภายในครับ ภายในดูเลยอย่างที่แจ้งครับเลขไมล์วิ่ง หกหมื่น โลเกียร์หก สปีดเรียบร้อยครับใครหาอยู่งวดเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นใครเอาได้เอานะจัดได้จัดนะ Ford Ranger ดุดันไม่เกรงใจใครครับเอ้าคันสุดท้ายที่รับมาวันนี้ครับคันที่สี่รับมาเพราะว่าลูกค้าในไลฟ์สด ถามผมมาว่าเมื่อไหร่จะมีฮุนไดพี่บูมอยากได้ฮุนไดสิบเอ็ดที่นั่งจัดไปครับฮุนไดครับปี สองพันสิบเจ็ด ตัว Elite ครับบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนห้าหมื่น โลบูมถือว่าน้อยมากบูมถือว่าน้อยมากสำหรับรถใหญ่ขนาดนี้เลขไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น โลภายในบังแดดเหมือนเดิมครับไม่มีแกะครับ ภายในบังแดดไม่มีแกะครับดูเลยดูเลยครับ และที่สำคัญนะรถใหญ่พี่เบาะต้องไม่ยับไม่ช้ำนะครับด้านหลังครับสิบเอ็ดที่นั่งครบ สิบเอ็ดที่นั่งครบรถโคตรอเนกประสงค์ครับแล้วเหลือจะเชื่อวันนี้ราคาหายไปเยอะมากใครนะครับต้องการฮุนไดนะต้องการฮุนไดน้องบูมมีแค่คันเดียวปี สองพันสิบเจ็ด ราคาสุดท้ายเลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ทั้งสี่คันนี้ประจำการแล้ว